I was busy thinking.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ไปเจอ CapCut ครับ CapCut ตอนนี้เขามีเวอร์ชั่นเขาเรียกว่าเวอร์ชั่นออนไลน์นะครับ เนี่ยผมเปิดนะครับเนี่ยผมเปิดแล้วก็พิมพ์เลยครับเนี่ย เปิดเบราว์เซอร์มานะเดี๋ยวพิมพ์ให้ดูปุ๊บเห็นไหมเปิด Google มาแล้วก็พิมพ์เลยครับ capcut.com เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูเลย CapCut วันนี้จะมาลองเล่นให้ดูนะครับ preview แล้วกันเนาะผมเพิ่งจะเล่นครั้งแรกเลยเนี่ยเพิ่งโหลดมาเหมือนกันนะครับเนี่ย กดเข้าไปเห็นปะ ปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้านี้เลยครับเห็นปะ เด้งมาแล้วครับตัวออนไลน์นะครับต้องมีเน็ตแหละอย่างน้อยอะนะครับทีนี้ก็ เราไม่ต้องดาวน์โหลดโปรแกรมไงเล่นได้เลยนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับของการลองผิดลองถูกนะครับอ่ะอันนี้ก็รับคุกกี้ไป ยอมรับไปนะครับแล้วก็มันมีให้ดาวน์โหลดด้วยนะครับกับ ออนไลน์นะครับผมลองออนไลน์แล้วกันเนาะ ปึ๊บ เฮ้ยเด้งมาแล้วเด้งมาแล้วเด้งมาแล้ว โหลดแล้วโหลดแล้ว โหลดแล้วมาแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวมาดูว่า มันมีอะไรแตกต่างบ้างนะนี่นะนี่นะ มันก็คล้ายๆกับตัว PC เวอร์ชันจีนที่ผมเล่นนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับก็ อันบนอันนี้อะไรอะ back กลับ อ๋ออันนี้ back กลับมาที่หน้าแรกโอเคโอเคโอเค กลับไปกลับไป กลับไปตัวฟรี แล้วก็ media ครับกด media อัปโหลดนะครับอ๋ออัปโหลด media ของเรานะครับ เดี๋ยวลองดูที่ผมตัดไว้ เอาเป็นเรื่องของ อะไรดีอ่ะอันนี้ละกัน อาหาร มันก็จะดาวน์โหลดนะดาวน์โหลด ต้องรอนะครับ ต้องรอต้องรอโอ้โหลดนานเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าคลิป คลิปสั้นด้วยนะ นี่ แค่ไม่กี่เมกเองนะครับ มันเป็นคลิปสั้นอ่ะนาทีเดียวเองผมลงใน YouTube อ่ะมาละนี่ครับ 0.57 วินาทีเองอ่ะลองบวกมานะ
ของกินในเซเว่นนะครับที่แคลอรี่น้อยนะครับเหมาะอย่างเช่น
เดี๋ยวดูซิมัน ไอตรงนี้นะครับอาจจะผมเอาตัวการ์ตูนผมหลบก่อน หลบมาตรงนี้แล้วกันนะ อ่ะไม่บังใครเนาะ โอเคโอเคโอเค ไม่บังใครไม่บังใครเดี๋ยวขอหันหน้า ไปทางนู้นก่อน โอเค อ่านหน้าไปแบบนี้แหละ ไปต่อครับ ก็คือตัดคลิป กด Ctrl B หรือเปล่า อันเดิมมัน Ctrl B เหมือนกันครับ ตัดคลิปเหมือนกัน Ctrl B นะครับ Ctrl Z ก็ undo นะฮะ คล้ายๆกันแหละนะครับเนี่ย หดได้ หดได้ครับ ขยับได้ เลือก ตรงนี้เหมือนกันเลยอ่ะ เลือกสเกลสัดส่วนตรงนี้ได้เหมือนกัน อันนี้เต็มจอ อันนี้กด play กดตัดตรงนี้ก็ได้ครับ ตัดคลิปเห็นไหม เหมือนกันแหละนะครับ อันนี้ลบคลิป ย้อนขั้นตอนนะครับ เหมือนกันแหละ เหมือนกันแหละ เหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลยครับ ไม่ ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ ต่อไป อันนี้เป็นข่าว โปรเจกต์ดูตรงนี้นะ สต็อกวิดีโอครับ เฮ้ย มีตัวให้เราเลือกฟรีด้วยเหรอ อ๋อ โอเค โอเค เป็นสต็อกวิดีโอเขานะครับ ใช้ได้ เยี่ยมเลย อุ้ย มีเยอะครับ แจ๋ว แจ๋วเลย แจ๋วเลย มีตรงนี้เป็นหมวดหมู่ให้นะครับ แอนิเมชัน อ๋อ เห็นไหม อุ้ย มีเรื่องแบบนี้นะครับ กดตรงนี้ก็จะมีเด้งมาแบบนี้ เอาเป็น fruit ของกินสิ ขอดู footage ของกินหน่อย โอ้ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ เดี๋ยวลองกดบวกนะครับ แต่ว่ามันเป็นแนว หาที่มันเป็นแนวเดียวกันได้ไหมเนี่ย อันนี้แนวเดียวกัน แนวตั้ง กดบวก เฮ้ย มาละ
ครับ
โอ้ย โรยโรยโรย โอ้โห เจ๋งอ่ะ เจ๋งเลยครับ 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 มีวิดีโอสต็อกให้เราด้วยนะครับ เอาไว้แบบ ประกอบคลิปแบบเวลาเราอธิบายนะครับ โอเค ผ่านนะครับ ต่อไปก็จะเป็น audio เหมือนกันไหม ก็จะมีเพลงครับ แต่ไม่เอานะ เดี๋ยวลิขสิทธิ์ ถ้าจะเอาเพลงมาก็เลือก จุดก่อนนะ สมมติเอาตรงนี้ แล้วก็กดเพลงตรงนี้แล้วก็บวก นี่ก็จะมาข้างล่าง
ลดน้ำหนักนะครับ
เห็นไหม ถ้าจะลบก็แตะที่คลิป หรือว่าแตะที่เพลงแล้วก็กดลบ แจ๋วนะครับ ไม่ยากเลยเล่นง่าย คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน แล้วก็ตัวหนังสือ ตัวหนังสือกดเข้าไป โอ้ย ก็จะเหมือนกันเลยครับ มีตัวเลือกแบบนี้เหมือนกันเลย ทั้งมือถือทั้งตัวที่เป็นเวอร์ชันจีนครับ เหมือนกันเลย ดีมากๆอ่ะ ผมชอบ ตัวนี้
ครับจะมีอะไรบ้าง
ปุ๊บ เทคมาแล้ว ก็จะอยู่ตรงนี้ก้อนนี้นะ ยืดได้นะครับ ขยายข้างบนก็ได้นะ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้นะครับ 5 5 5 เห็นไหม แล้วก็เลือกพวก รูปแบบตรงนี้ก็ได้ครับ เลือก ตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือกความ หนาตัวอักษรขีดเส้นเอียงอะไรได้หมด ตรงนี้ก็ปรับได้หมดครับเนี่ย อันนี้ระยะเขา กำหนดเองครับ นี่ก็แกน x แกน y ครับ ก็ว่ากันไป ลองปรับดูครับ ปรับตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องไปปรับแบบนี้หรอก มันจะงง อันนี้ลดเปอร์เซ็นต์ ภาษาอังกฤษแล้วทุกคน ง่ายแล้ว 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 ไม่ต้องกลัวครับ อันนี้ง่ายละ ง่ายจริงๆเลย ก็จะมีตรงนี้ แอนิเมชันก็ให้มันขยับครับ
ครับจะมี
ขยับ ก็ขยับเข้านะ อันนี้ขยับเข้า ขยับเข้าเสร็จอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขยับออก อันนี้ลูปครับ ขยับเข้า ขยับออก แล้วก็ขยับให้มันต่อเนื่อง เดี๋ยวดู ขยับออก เอานี้
เดตของ
แล้วก็อันนี้วนลูป
ครับจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับ
มันก็
ขอขอบคุณข้อมูลก่อนนะครับ
วนออกวนเข้าวนออกแบบนี้ครับ
เอามาจากเว็บ
โอเค ง่ายเลย ง่ายเลย โอ้ ดีมาก แนะนำให้โหลดตัวเป็นโปรแกรมเลย แล้วก็สติกเกอร์ครับ คงเห็นว่าคนเล่นเยอะแหละ เขาก็เลยจัดให้ครับ เป็นภาษาอังกฤษ ว้าว ลองบวก ว้าว เลือกจุดแล้วก็เลือก กดเข้ามามันก็จะมาแล้วครับ ว้าว นี่ ว้าว
เว็บเซลเฮียนะครับเขาลงข้อมูลไว้ให้
ว้า ว แจ๋วนะครับ แล้วก็เอฟเฟกครับ เอฟเฟกนี่นะ โอ้ เหมือนกันเลยครับ เอฟเฟกนี่กดตรงไหนก็ได้ อยากให้มันมาตรงไหนก็กดเลย ปุ๊บ ฟอร์การ์ด
ลองดูนะครับ อย่างเช่น
ปึ๊บ
นมเปรี้ยว
เอ้ย ชอบเลย อ่านง่ายแล้วทีนี้ทุกคน ลองเล่นดูนะฮะ ไม่งงหรอก กดเข้ามาแล้วก็จะดูไทม์ไลน์ตรงนี้แล้วก็ขยับ เนี่ยดูตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยดูสัญลักษณ์ตรงนี้ก็ได้ อันนี้เอฟเฟกไง ก็จะเหมือนกันไง อันนี้เห็นไหม อันนี้กับอันนี้เหมือนกันก็คือ เอฟเฟกเห็นไหม นี่สติกเกอร์ก็คือไทม์ไลน์สติกเกอร์นะครับ อันนี้ T ก็ข้อความก็คือ layer ข้อความนะครับ เห็นไหม ง่ายๆ ดู จอกนะครับ กระจอกมากๆ ต่อไป transition ก็จะเป็นเหมือนแบบ2คลิปต่อกัน เดี๋ยวผมขอตัดคลิปตรงนี้ก่อนปุ๊บ เป็น2อันแล้วนะ ทีนี้ก็กด transition แล้วก็เลือกเลยครับ เอานี้แล้วกัน กด1ทีมันจะเป็น preview นะ
คน
แต่ต้องกดบวกนะครับ มันถึงจะเลือก เลือกอะไรปะลองเพย์ดู
เหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักนะครับ
ปึ๊บเห็นปะ เอาอันใหม่ก็ดึงเข้าไปแทนก็ได้ครับ ปึ๊บ มันจะเปลี่ยนอัน
สำหรับคนลดน้ำหนัก
เปลี่ยนยังไงเนี่ยนะ เอาที่มันดูชัดๆ อันนี้แล้วกันดูชัดดี ปึ๊บ เปลี่ยนไหม
ลดน้ำหนัก คนลดสำหรับคนลดน้ำหนัก
อันนี้ไม่เปลี่ยน <laughs> น่าจะต้องกด บวกเข้าไปแทน ลองสิ
สำหรับคนลดน้ำ
อ้าว ไม่เปลี่ยนครับทุกคนขออภัยด้วย มันก็ต้องลบแล้วลงแล้วก็ดึงไปใหม่นะครับ
สำหรับคนลดน้ำหนักนะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ลองเล่นดูแล้วก็ฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์ก็จะเป็นสีนั่นแหละครับสีคลิปเรานั่นแหละครับ ลองเปลี่ยนเป็นสีเข้มๆดูไม่ออก
เซเว่นนะครับที่แคลอ เซเว่นนะครับที่เซเว่นนะครับที่แคลอเซเว่นนะครับเซเว่นนะครับที่แคลอรี่น้อยนะครับเหมาะ
ดูไม่ออก ลองดู เห็นไหมสีเปลี่ยนละ
แคลอรี่น้อยนะครับเหมาะสำหรับ
จะเข้มๆครับเห็นไหม เนี่ยลองเล่นดูครับทุกคนเอาอันที่มันดูชัดๆดีกว่าเนาะ แตะแล้วก็ลบครับ delete ไป เอาสีนี้แล้วกันสีนี้ เห็นปะ ดูออกแล้วดูชัดอะไรปะดูชัดแล้วอ่ะโอเค หมดแล้วง่ายๆนี่อะไรอ่ะอ๋อนี่คีย์ลัดครับ จำเอา แล้วก็เอาเบื้องต้นก็หมดแล้วล่ะหมดแล้วล่ะครับ ง่ายๆเลยอันเนี้ยทำมาให้แบบ โคตรง่ายแล้วก็ export เดี๋ยวผมจะดูซิว่ามัน export เป็นมันล็อกหรือเปล่า export มาไหมเนี่ย อ๋อต้อง login ครับอ๋อโอเคโอเคโอเค ต้อง login นะเพื่อนๆก็ไปลอง login ผมล็อกให้ดูแล้วกัน ผ่านอีเมลนะครับลองดู ก็ได้แหละ เอาไว้คราวหลังลองแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมต้องใช้อีกตัวหนึ่งทำให้ดูก่อนนะครับก็ลอง login ดูว่าได้ไม่ได้ก็ทักบอกกัน อันนี้มา preview ให้ดูก่อนนะครับว่ามันได้ไม่ได้เดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อนะครับว่า login แล้วมัน save ได้ไหมนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะ add ไม่ใช่ add เดี๋ยวผมจะลงตัวฟรีด้วยนะครับตัวฟรีด้วยนี่เดี๋ยวดาวน์โหลดไปเลยปุ๊บ ดาวน์โหลดแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวตัวดาวน์โหลดนะครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอยากสนับสนุนผมก็สามารถกด support ได้นะครับแล้วก็สั่งซื้อสินค้าผ่านลิงก์นะครับที่ผมแปะให้นะครับเดี๋ยววันนี้ขอแนะนำสักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับเป็นบัตรเครดิตแล้วกันนะครับ โอเคครับขอแนะนำเป็นตัว TTB นะครับบัตรเครดิตโซฟาแล้วกันนะครับได้คะแนนเร็วทุกการใช้จ่ายนะครับตัวนี้เน้นคะแนนเร็วนะครับถ้าเพื่อนๆกดลิงก์ที่ผมส่งให้นะครับหรือว่าที่ผมแปะไว้นะ กดมาก็จะเด้งมาหน้านี้เพื่อนๆก็กดให้คุกกี้มันรันก็ได้ครับอนุญาตไป นะฮะแล้วก็ดูครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็คือได้คะแนนโคตรเร็วครับ10 บาทได้ละ1คะแนนนะครับลองสัก1,000เนี่ยก็ได้100คะแนนนะเอ้ย ถ้า 1,000 เนี่ย100คะแนนครับ100คะแนน 11,000 นะครับสุดยอดแล้วนะครับแบ่งจ่ายได้ 0% 3 เดือนนะครับไปรูดของสบายๆครับผ่อนได้ตั้ง3เดือนนะครับ แล้วก็คุ้มครองประกันอุบัติเหตุจากการเดินทางนะครับ ฟรีค่าธรรมเนียมครับบัตรที่ดีต้องฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ เดี๋ยวมาดูทำอะไรได้บ้างอีกนะครับ คะแนน รับคะแนน Reward Plus สูงสุด 10,000 คะแนนนะครับ คะแนนเนี่ยเอาไปแลกของได้นะครับ สามารถเข้าไปที่ TTB ได้นะครับเข้าไป TTB นะครับ แล้วมันก็จะมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับบัตรเครดิตนะครับ แต้มแลกอะไรได้บ้างนะครับ นี่เพื่อนๆดูเงินเดือน 15,000 ก็สมัครได้นะครับ อายุ 20 ขึ้นไปถึง 70 นะครับ เอกสารนะครับ ก็สำเนาบาบาบาเพื่อนๆก็อ่านนะครับ ถ้าจะสมัครก็อ่านนะครับ อันนี้ก็คือถ้าสมัครในลิงก์ผมก็ได้ค่าคอมนะครับ นี่แล้วก็กรอกชื่อของนามสกุลเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดครับรายได้ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ครับ ยินยอมแล้วก็สมัครครับ เรื่องก็จะถูกส่งไปที่ call center นะครับ แล้วก็ทีมงานเขาก็จะ โทรกลับนะครับ แล้วก็คุยรายละเอียดกันนะครับ ว่าต้องใช้อะไรบ้าง ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ลองส่งเรื่องดูครับ ก็จะได้บัตรเครดิตมาใช้นะครับ แต่ว่าวิธีใช้บัตรเครดิตที่ถูกต้องก็คือ ถ้าสูตรผมนะก็คือ จ่ายเต็มครับ ถ้าไม่จ่ายเต็มก็เลือก 0% 3 เดือนนะครับ ตัวนี้มีด้วยนะครับ แล้วก็แบ่งจ่ายไปนะครับ แค่นั้นแหละ อย่าไปจ่ายขั้นต่ำนะครับ มันจะเสียดอกแล้วมันจะไม่จบนะครับ มูลค่าของที่เราซื้อมันก็จะแพงขึ้นนะครับ อย่าง10,000เนี่ยจ่ายขั้นต่ำไปเรื่อยๆเนี่ย ของมันไม่ได้10,000นะครับ มันก็จะเพิ่มมูลค่าไปเรื่อยๆนะครับ แต่อยากให้มันจบ 10,000 ก็จ่ายเต็มงวดต่อไป หรือว่าทำเรื่อง 3 เดือนนะครับ แค่นั้นแหละจบๆนะครับ โอเค ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ